ช่อพรรณิกาเล่าข้อมูลวงในของสองพรรคเพื่อไทยก้าวไกลก่อนถูกผลักเป็นฝ่ายค้าน กรรมการบริหารคณะก้าวหน้าพูดชัดเจนสิ่งที่พรรคของนายแพทย์ชลน่านขอแยกไปจัดรัฐบาลขั้วใหม่ไม่ใช่การปิดสวิตช์สว วันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรายการแฉโดยพิธีกรมดดำคชาภาตันเจริญได้พูดคุยกับช่อพรรณิกาวานิชกรรมการบริหารคณะก้าวหน้าโดยช่วงหนึ่งได้มีการพูดถึงประเด็นร้อนแถลงแยกทางกันระหว่างสองพรรคการเมืองที่ได้คะแนนเสียงเลือกมาตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งและสองของประเทศโดยช่อพรรณิกากล่าวถึงสถานการณ์ที่ผ่านมาว่าเป็นโมเมนต์ที่อึมครึมมาตลอดสองสัปดาห์นับแต่ก้าวไกลส่งไม้ต่อให้เพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล พรรณิกายังกล่าวด้วยว่าตลอดสองสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ส่งไม้ต่อให้พรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาลนั้นพรรคพอทไม่เคยโทรมาหาก้าวไกลเลยว่าจะเอาอย่างไร ช่วงหนึ่งกกบหคณะก้าวหน้าและอดีตโฆษกพรรคการเมืองที่ถูกสั่งยุบอย่างอนาคตใหม่ก็เปรียบเทียบว่าหลังส่งไม้ต่อการเจรจาหรือติดต่อพูดคุยกันของสองพรรคเป็นเหมือนรักทางไกลสื่อสารกันผ่านทวิตเตอร์ เฟซบุ๊กและติดตามจากรายการข่าวต่างๆว่าพรรคเพื่อไทยจะนัดพรรคก้าวไกลคุยเมื่อไหร่หลังจากที่ไปเจรจากับสวและสสมามดดำจี้คำถามเด็ดประเด็นแก้หมู่หนึ่งร้อยสิบสองตกลงยังไงแน่ ต่อมาในรายการมดดำได้ถามประเด็นที่เป็นเพราะก้าวไกลไม่ถอยเรื่องแก้กฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือไม่ถึงไม่ได้ร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยคำตอบที่ได้จากแขกรับเชิญนักการเมืองหญิงอายุ สามสิบห้า ปีก็ระบุชัดเจนพรรคที่มีนโยบายไม่อาม ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งสอง ตั้งแต่ช่วงก่อนการเลือกตั้งไม่มีใครมีปัญหาอะไรกิโลกรัมไม่สามารถบังคับให้พรรคอื่นมาเห็นด้วยกับการแก้กฎหมายข้อนี้ได้พรรคใครพรรคมันอยู่แล้วที่ผ่านมาก้าวไกลรอมาตลอดว่าหลังจากที่มอบเพื่อไทยไปเจรจาว่าที่ให้ถอยหมู่หนึ่งร้อยสิบสองจะให้ถอยอย่างไร รูปธรรมคืออะไรตกลงต้องถอนออกหรือว่าไม่เสนอเลยในระยะหนึ่งปีหรือไม่เสนอในระยะสี่ปีหรือจะต้องเอาร่างออกมาฉีกทิ้งเผาทำลายขุดตุ่มฝังเอาไว้หรือว่าต้องทำอย่างไรถึงจะบอกว่าพอใจแล้วจะโหวตให้พรรคก้าวไกลก็รอไปจนถึงวันนี้แต่วันนี้ไม่ต้องรอแล้วเพราะเขาเตะเราออกมาเป็นฝ่ายค้านเรียบร้อยแล้วไม่เคยมีการกลับมาพูดกับที่ประชุมแปดพรรคหรือกับพรรคก้าวไกลว่าตกลงเรื่องหมู่หนึ่งร้อยสิบสองจะให้ทำอย่างไรและวันนี้ในการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทยก็พูดชัดเจนว่าเป็นเพราะว่าก้าวไกลมี หนึ่งร้อยสิบสอง ก็เลยจะไม่มีใครมาร่วมมันก็ทำให้ประชาชนสงสัยว่าแล้วทำไมก้าวไกลไม่ถอยหมู่หนึ่งร้อยสิบสองไหนตอนแรกว่าให้ไปเจราจาถ้าก้าวไกลถอยแล้วจะได้ร่วมรัฐบาลต่อไป ช่อพรรณิการ์ระบุก่อนกล่าวต่อว่าตัวเธอเองขอย้ำอีกครั้งว่าวันที่ประชุมที่คุยกันระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลไม่มีการยื่นเงื่อนไขให้ก้าวไกลถอยหมู่หนึ่งร้อยสิบสองแต่เป็นการมาบอกให้พรรคก้าวไกลออกไปเสียถ้ามีคุณกิโลกรัม อยู่ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ก่อนที่แขกรับเชิญจะสรุปประเด็นนี้แบบชัดๆอีกครั้งเหมือนที่เคยได้เน้นย้ำมาตลอด สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาว่าหมู่หนึ่งร้อยสิบสองเป็นแค่ข้ออ้างให้ออกจากสมการจัดตั้งรัฐบาลถ้าคุณยังอยู่ใน เอ็ม โอ ยู แปด พรรคไม่มีปัญหาอะไรเลยพิธาก็บอกแล้วภายใต้ เอ็ม โอ ยู เดิมพร้อมโหวตให้แคนดิเดตเพื่อไทยแน่นอนแต่เมื่อวันนี้คุณฉีก เอ็ม โอ ยู ช่อคิดว่าอันนี้มันไม่ได้ดูถูกก้าวไกลนะมันดอลืออูถูกประชาชนเพราะเขาคือคนที่ทำให้เราเข้าไปไปไหนมีคนเรียกท่าโนสสอนันตกรรมถ้ามีเหตุอันใครสุดท้ายไอ้นอการสืบทอดอำนาจเชื้อตายกลายนอเชื้อเป็นหายช่อเป็นสสเขตที่ต้องเดินไปเจอกับประชาชนทุกวันจะเอาหน้าไปวันที่ตรงไหนสิ้นเสียงนี้พิธีกรถามทันยีว่าไต่จะปิดสวิตช์สว ไม่ได้นะซึ่งแขกรับเชิญจากคอณก้าวหน้าก็ตอบด้วยสีหน้าแววตามุ่งมั่นว่าเราจะปิดสวิตช์สวไม่ได้นะถ้าเพื่อไทยกับก้าวไกลไม่ร่วมมือกันที่ทำอยู่ทุกวันนี้ไม่ได้ปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์ก้าวไกลปิดสวิตช์สวคืออะไร คือหยุดเอาอิทธิพลของสว มาอยู่เหนือการตัดสินใจของสภาร่างในการเลือกนายกรัฐมนตรีสิ่งที่คุณทำไม่ใช่การปิดสวิตช์สว คุณทำตามตามบัญชาของสวที่บอกว่าไม่เอาก้าวไกลไม่เอาก้าวไกลไม่ว่าเหตุผลใดทั้งสิ้นคุณทำตามคำสั่งของสวและแงวมาบอกก้าวไกลปิดสวิตช์ตัวเองด้วยมือของตัวเองโดยไม่ต้องมีมือใครเปื้อนเลือดตกลงต้องเป็นนางเอกยุคไหนนะถึงต้องทำแบบนี้หลังกล่าวจบนาวาตรีสิทธาธิวารีแกนนำพรรคไทยสร้างไทยก็กล่าวเสริมถึงกรณีที่ถูกถามว่าพรรคไทยสร้างไทยยังจะจับมือกับก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านหรือไม่ว่า โดยนาวาตรีสิทธาได้กล่าวยืนยันผ่านรายการถึงในสิ่งที่เคยพูดกับประชาชนตอนหาเสียงคือไม่ร่วมกับพรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติ